สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มีโรงจอดรถด้วยนะคะ เป็นสัดส่วนค่ะ มีพื้นที่เหลือ ริมๆนะคะ ที่เราสามารถลงต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับกันได้นะคะ พอจัดได้ค่ะทุกท่าน พื้นที่กว้างๆนะคะ ขนาดของเนื้อที่ 106 ตารางวาค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินโฉนดพร้อมโอนเลยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ 106 ตารางวา ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัวค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ 1,200,000 บาทค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากถนนเส้นหลัก 340 ประมาณแค่ 500 เมตรเท่านั้น ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรี 10 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอเมือง 10 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต 103 กิโลเมตรนะคะ บ้านสภาพสวยค่ะ สภาพดีมากเลยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรให้ท่านเรียบร้อยค่ะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ